สวัสดีค่ะ พวกเราทีมก้านไทยนักเรียนโรงเรียนมหาราชประชานิมิตรวันนี้จะมานำเสนอการแสดงพื้นบ้านตามโครงการยุวชนประกันภัย
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เอิงเอยชาเอิงเอย สวัสดีค่ะท่านที่รักจะพาไปรู้จักกับประกันภัย จะยกบทบาทสมมุติเรื่องที่มนุษย์หลีกเลี่ยงไม่ได้
โอ๊ย ไอ้เก่งอยู่ไหนของมันเนี่ย จะไปซื้อผักกาดสักหน่อย มีลูกก็ใช้ไม่ได้ มีหลานก็ใช้ไม่ดี แย่แย่ วันนี้ฉันจะไปตลาด จะไปซื้อผักกาดให้กระต่าย คนที่บ้านหากินกันเอง เฮ้ย ไอ้เก่ง เอ็งอยู่ไหน
สวัสดีครับ คุณแม่ อย่าถือสาแกเดี๋ยวก็แก่ตาย
เอ็งพูดอะไร เอ็งพูดอีกที แม่ ไอ้นี่จะให้ข้าซื้อกระชายก็จะไปซื้อผักกาดที่ตลาดฝั่งนู้น เอ็งอย่ามาจุ้นเรื่องของยาย ไปไปไป เอารถออกมา ชักช้าเดี๋ยวตลาดวาย ใช้ไม่ได้เลย แต่งตัวจิ๊กโก๋ทั้งนั้น
เร็วๆสิแม่ บึ้นบึ้นบึ้นขึ้นรถเถอะแม่ แอร์แห่หมวกไม่ต้องใส่ นี่มันรถยนต์สับสนหรือเปล่าทำประกันแล้วไงเล่าปลอดภัยปลอดภัย
ก็ข้ากลัวดิว่าไอ้เก่งรถถึงจะไป
นี่มันรถยนต์ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์
ไอ้เก่ง
อะไรแม่
ใส่หมวกไม่ได้ เอิงเอิงเออชาเอิงเอยเออ ผมนั้นเป็นตำรวจ เกิดมาฉันปวดแต่ว่าหัวใจงานก็หนักแล้วว่านักหนาในจะต้องมาตั้งด่านไว้ตรว
คนใช้รถใช้ถนนแม่มันใช้จนถนนเสียหายไอ้พวกตีนผีนี่ผมต้องจับเพราะมันชอบขับรถผิดกฎหมายเงินเดือนผมไม่ค่อยจะพอตั้งด่านเสร็จก็ต่องานพิเศษได้
ถนนเสียหาย
ผมเป่านกหวีดเรียกรถใหญ่ จอดครับจอดจอดนะครับ จอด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 หน่อยได้ไหม
จอดแล้ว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 
จอดแล้ว
จอด
จอดแล้ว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 
เฮ้ย
จอดครับจอด
จอดแล้วครับจอดแล้ว
สวัสดีครับคุณตำรวจพุ่งอย่างจรวดผมก็ตกใจ
ผมจะขอตรวจดูใบขับขี่
ของคุณก็มีไม่ดูเข้าไป
ผมจะดูของคนขับ
อ่ะนี่ไงครับเชิญดูได้
เฮ้ยใบขับขี่ของคุณมันขาด
ตำรวจตาฝาดมันขาดซะที่ไหนผมเคลือบพลาสติกอย่างดี ดูอีกทีมันขาดซะเมื่อไหร่
ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงหมดอายุ
อ๋อสาธุงั้นผมยกให้
เฮ้ยนี่ตำรวจนะไม่ใช่ตลกอย่ามาพูดกลมุกเดี๋ยวก็โดนจับจนได้ เดี๋ยวจะจับเข้าตารางซะเลย จับเข้าตารางนี้
พูดอย่าพูด
อยู่ในตารางก็ดีไหม
ถ้าโดนจับแล้วเดี๋ยวไม่มีอาหารให้กระต่ายนะลูกเอ้ย
พรบต้องขอดูที่ท่านติดอยู่ทางด้านซ้ายมีวันเดือนปีที่หมดอายุแล้วยังระบุยี่ห้อรถไว้มีเลขทะเบียนเขียนไว้ครบถ้วนนี่ก็จะจวนเตรียมต่อใหม่
อะไรกัน คุณตำรวจ เขียนว่าหยุดตรวจแล้วจะตรวจทำไมพูดรปภพรบอะไรกันเล่า
ไงแม่
ความหมายเองตรงเล่าใจ
อ๋อ ยายครับพูดถึงพรบต้องรีบไปต่อมันจะได้ปลอดภัย
เออดีดีดีอย่างนี้สะดวก ต่อไปหมวก จะได้ไม่ต้องใส่เอาลูกใส่เลยนะลูกเออนี่ เท่เลยลูกเอ้ยน่ารักลูกโจรขึ้นทุกวันทุกวัน
พรบ
ไปต่อพรบนะครับจะได้ปลอดภัย
คือพระราชบัญญัติปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามกฎหมาย
ไม่ใช่ ขับขี่ไม่ถูกกฎหมายอะไร
พรบ มี3ชนิด ฟังแล้วรีบคิดเอาไปตัดสินใจ
เดี๋ยวว่าไปตั้งด่าน
ชั้นที่1คุ้มครองสูงสุดบริการทุกจุดคนนิยมใช้ ชั้นที่2คุ้มครองบางอันรถหายฉับพลันและอัคคีภัย ชั้นที่3นั้นก็ดีในกรณีที่เสียหาย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
งั้นเอาอย่างนี้จะดีกว่า ฉันมีอยู่15แกเอาไป
15 บาทเยอะไปไหมแม่ใช้ไม่หมดจะแย่เอาคืนไป
จะใช้ไม่หมดได้ยังไงว่า15 บาทเนี่ยซื้อโคมได้ตั้งหลาย
อ้าวคุณประกันมานี่สิจ๊ะ
ใครคะคุณเรียกใคร ฉันไม่ได้ชื่อปะกัน
ได้คำขันฉันชอบใจ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อชมพู่
ไม่ชมพู่เดี๋ยวจะให้กระต่าย
ผมขอทำประกันหน่อยครับ เงินรับ
ประกันเอาไป มีอะไรเรียกใช้บริการติดต่อสื่อสารผ่านดิฉันได้
ไปแม่ค่าเข็มขัด
โอ้ แม่ไอ้ฉันจะลั่นคงตาย ลั่นยังไงของเอ็งเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงวะไอ้เก่ง แม่กระต่ายข้าก็หิวเนี่ย
ข้างหน้าก็ถึงแล้วเนี่ยแม่
หอมแห้งแรงน้อย
นี่ผอมใช่ไหมเนี่ย
หอมสิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวโคตรรีบเลย
กระต่ายข้าน่ารักจัง โอ้ยเมื่อย ปวดเมื่อยตามตัวปวดหัวปวดฟันรู้สึกคันค่ะเหมือนเป็นอีสุกอีใสชาเหน็บเจ็บเข่าปวดร้าวเข่าอ่อนตั้งแต่เช้าไม่ได้นอนชักโมโหแม่ยายเจ็บไหล่ไส้ก็เลื่อนสะเทือนถึงตับได้กลิ่นอับอับไม่รู้ว่ากลิ่นของใครเปรี้ยวเค็มครบรส
ฉันไม่ได้ตดฉันไม่ได้เลอะ
แม่อย่ามาเพ้อเจ้อฉันจำกลิ่นแม่ได้
ใช่ที่ไหนแล้วกลิ่นกระต่ายหรือเปล่าดมดิเนี่ย
ตามัวหัวร้อนขย้อนบ่อยๆเจ็บแสบตรงหอยคอยแต่จากไอ
โอ้ ไม่ได้นะลูกลูกขอหอยลูก
สิวผื่นพุพองหนองขึ้นตามตัวลิ้นหัวใจรั่วเพราะเวลาหายใจ
พูดมากลำบากนะแม้ข้าชักจะรำคาญใจขับเองก็ได้จะได้ไม่มีปัญหา โอ้ย เออเอาลูกใจเย็นลูกโอ้โอ้ โอ้โห ขับเองก็ได้จะได้ไม่มีปัญหา
หูตาแม่ดีเสมอไหร่
เดี๋ยวข้าขับเองเข้าเกียร์
เกียร์เกียร์จัดไปจัดไป
ข้าข้ามันตึงเหยียบไม่ถึงคันเร่งเฮ้ยไอ้เก่งเหยียบคันเร่งไว้ ดูรถซ้ายขวาให้ดีดีบีบแต่เร็วๆสิเดี๋ยวก็ชนจนได้ ไอ้เก่งนี่ใช่ไม่ได้ขี่รถยังไงของเองวะ แมววิ่งตัดหน้าหมาวิ่งตัดหลังบีบแต่ดังๆไล่มันไป
เฮ้ยแม่ข้ หน้ารถยนต์โค้งโค้งโค้งชนจนได้ สวัสดีครับคุณชมพู่รีบเข้ามาดูผมกับแม่ยาย
หลับตานับ1 2 3เดี๋ยวฉันจะตามคุณออกไป
1 2 3
เดี๋ยวฉันจะหามคุณออกไป
โอ๊ย
จะนั่งคุณยาย
โอ๊ย โอ๊ย คัน
ประกันภัยในรถชดใช้ให้ฟรีบริการอย่างดีอย่างนี้ใช้ได้
รวดเร็วทันใจไม่เสียเวลาทำประกันดีกว่าสบายใจ
ปลอดภัยนะคะทั้งสองคนทำยังไงให้ชนจนรถเสียหาย
แม่จะร้องฮืออยู่ทำไม บาดแผลแม้แต่เซนก็ไม่เห็นจะมี
ที่กูร้องอยู่นี่เพราะกระต่ายกูตาย
เอชา เอชา ชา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 น้อยแม่เอ๋ย